วันนี้พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำ วันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 นะครับผมวันนี้ จะตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสงงูเล็กชนะสาหรือว่าชาติกำเนิดจะเป็นมนุษย์ผู้ชายนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันเลขนำโชคสีนำโชคของวันนี้นะครับคนที่ชมคลิปนี้นะครับทุกท่าน ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่นะครับได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทนะครับผมนะ ถามได้ลึกทุกคำถามนะฮะ ถึงแม้อาจารย์จะเป็นคนที่มองไม่เห็นนะครับด้วยตาเนื้อแต่ว่าอาจารย์สัมผัสพลังงานไพ่ด้วยใจนะครับนะ แล้วก็ <coughs> นะ ใครสนใจคนที่ชมทางTikTok นะครับสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆมาได้เลยนะครับช่วงนี้นะครับอาจจะลงคลิปช้านิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้อาจารย์ป่วยนะครับมีอาการเป็นไข้นะก็ต้องขออภัยนะครับ อ่ะนะสีนำโชคของวันนี้ดึงดูดการเงินนะครับ ก็จะเป็น สีแดงนะครับผมส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเทาดำส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข2เลข4เลข5เลข9เลข8และ เลข6นะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ หรือช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับคลิปนี้นะขอให้ ครูบาอาจารย์ประทานพรให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ได้ไพ่ อัศวินเหรียญกิจการงานของคุณนะครับยังดูนิ่งๆยังมีการคิดแล้วก็วางแผนกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้งานยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังถือว่านิ่งๆอยู่นะครับ ยังไม่สำเร็จนะครับ <coughs> นะ สุขภาพนะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามานะยังคิดเยอะนะครับนะยังไม่ได้เปิดใจคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณเองนั้น นะครับคิดเยอะคิดมากเกินไปต้องเอาใจใส่ความรักด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็ ไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานยาก็จะเสริมดวงได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ นะฮะ โอ้โห The Wheel of Fortune กิจการงานของคุณนะครับวันนี้ก็ในภาพรวมวันนี้งานจะดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานการเงินก็เช่นกันในวันนี้นะครับ มักจะมีโชคลาภหรือการเงินนั้นเริ่มดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะดูเหนื่อยหน่อยนะครับให้ระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามานะต้องบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้คนที่ โสดอยู่ก็มักจะได้คู่หรือเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะเป็นไพ่แห่งโชคลาภโชคชะตาเพราะฉะนั้นปัญหาที่เจออยู่ในความรักก็จะดีขึ้นดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็จัดดูแลความสะอาดหิ้งพระดูแลหิ้งพระให้ดีๆนะครับผมนะ ท่านที่เกิดในวัน <coughs> อังคารนะครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โหนะฮะสี่ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับคุณมักจะเป็นคนที่ช่างเลือกอะไรก็นะครับฉันอยากได้อย่างนู้นฉันอยากได้อย่างนี้โดยมองข้ามสิ่งที่ดีที่อยู่ใกล้ๆตัวนะครับเพราะฉะนั้นต้องหันกลับมาดูแลหรือทำสิ่งในปัจจุบันนี้ให้ดีซะก่อนการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปคิดนะครับแต่ไปหวังอะไรที่มันอยู่ไกลตัวเกินไปนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้าหรือความเครียดความรักคนโสดนะครับวันนี้มีคนมาแอบรักแอบชอบคุณนะครับแต่มันไม่ใช่คนที่คุณชอบปฏิเรื่องนั้นก็เลยนะครับยังเลือกอยู่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณหันกลับมาเอาใจใส่ดูแลครอบครัวให้อย่างดีดีกว่านะครับนะความรักจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับนะพระนอนนะเนาะแล้วก็ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับผลไม้ตระกูลมะกันสักหน่อยนะฮะก็จะดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน นะครับ พุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่ นะครับ9เหรียญในกิจการงานของคุณนั้นนะครับเป็นไพ่ที่ งานจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรได้ดีนะครับนะแต่ว่ามักจะต้องทำคนเดียวการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะค้าขายจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อาการเจ็บป่วยนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของความเครียดการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับ นะก็ยังนิ่งๆอยู่คนที่มีคู่วันนี้นะคุณอาจจะ ชอบปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียวนะครับนะเพื่อ ทำให้นะเคลียร์ปัญหาในใจให้ดีซะก่อนแล้วค่อยกลับไปดูแลครอบครัวนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ นะฮะThe Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีปัญหาความ อาการทะเลาะความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือนะครับ ปัญหาจุกจิกในเรื่องของการงานการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ถ้าใครเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ต้องระมัดระวังเจ้าหนี้จะมาตามทวงนะครับนะการเงินยังไม่ค่อยดีนะเก็บเงินไว้ก่อน สุขภาพนะฮะให้ระวังการเจ็บป่วยโรคเก่าๆที่กำลังเป็นอยู่นะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะยังไม่สมหวังระวังคนที่มีเจ้าของหรือนะครับความรักมักจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันนะครับคนที่มีคู่ให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งปัญหาเดิมๆจะกลับเข้ามาวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับทำบุญถวายสังฆทานก็จะดึงดูด เรื่องดีๆกลับมานะครับผมโชคลาภได้นะท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ <coughs> วันนี้ได้ไพ่7เหรียญกิจการงานของคุณวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับนะ กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างต้องลุยต้องสู้เองนะครับการเงินก็เช่นกันการลงทุนมีความเสี่ยงต้องระมัดระวังในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยนะครับผมสุขภาพนะครับในวันนี้นะให้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานหนักเกินไประวังการเจ็บป่วย ความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ เปิดใจให้ใครเข้ามานะยังเหนื่อยกับความรักอยู่เลยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักคุณต้องมั่นใจเชื่อใจกันความรักถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระ ปางรำพึงนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับนะก็จะดีเองนะวันนี้ให้ไหว้พระภูมิเจ้าที่จะดึงดูดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ <coughs> วันนี้ได้ไพ่8ถ้วยกิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมให้ระวังปัญหาที่จะเกิดจากเพื่อนร่วมงานการทะเลาะกันหรือการมีปากเสียงนะครับนะวันนี้หลีกเลี่ยงเป็นดีที่สุดถ้าไม่งั้นอาจจะโดนออกจากงานได้นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงระมัดระวังกันด้วยสุขภาพให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะฮะนะปัญหาปวดเนื้อปวดตัวอะไรเงี้ยนะฮะ ความรักคนโสดในวันนี้ก็ยังไม่อยากเริ่มต้นอะไรกับใครใหม่ๆนะฮะอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคนที่มีคู่ให้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะหรือความขัดแย้งวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะฮะแล้วก็จัดหิ้งพระดีๆขอพรขอโชคลาภจากพระภูมิเจ้าที่นะครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะก็ อาจจะแบบว่า เหนื่อยๆไปนิดนึงเพราะว่านะฮะช่วงนี้ไม่สบายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ